ครับก็สวัสดีนะครับทุกคนก็วันนี้ก็ผมจะมารีวิว เอ่อเครื่องใช้ การ ซ่อมนะครับซ่อม วิทยุหรือว่าซ่อมพัดลมนะครับการงานนะ อันนี้ก็ผม จะมารีวิว ของที่ผมดัดแปลงมาสองตัวนี้นะครับ เป็น เป็นไร้สายทุกตัวนะอันนี้ก็เป็นใช้แบตเตอรี่นะครับมาก่อนนะครับ นี่ก็ใช้ถ่านสี่ก้อนนี่ก็ แต่ตอนนี้ผม ไม่ใช้แล้วผมดัดแปลงเป็น หม้อแปลงเป็นสิบสองโวลต์นะครับนี่นี่ก็เหมือนกันเลย นี่ ก็มัน มันง่ายดีนะครับก็มันแรง ทุกเวลานะครับมันไม่เสียความแรงด้วยนะครับก็มันแรง ตลอดเลยนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็น เครื่องถอดน็อตนะครับนี่ก็เป็นเครื่องเจาะสว่านนะครับ เวลาผมจะเอาสกรูอะไรเจาะก็อันเจาะอันนี้ก็ ขันน็อตนะครับนี่ โอเคนะครับ